ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำดอกลำโพงเข้าใหม่นะครับเป็นดอกขนาด15นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนหนา20มิลนะครับหนากว้าง220มิลไว้คอยที่4นิ้วนะครับ 1,500 วัตต์นะครับเป็นของ PR Audio Mark II นะครับเป็นตัว Mark II นะครับขนาด15นิ้วตัวเดิมจะเป็นแม่เหล็กก้อนเดียวหนา30มิลนะครับตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาเป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะครับนะเป็น40มิลนะครับไว้4นิ้วเช่นเดิมนะครับแต่น่าจะพันไว้สูงขึ้นทำให้วัตต์สูงขึ้นคือ 1,500 วัตต์นะครับนะเดี๋ยวมาดูก้นแม่เหล็กกันนิดนึงนะครับนะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับก้นแม่เหล็กนะครับจะมีรูระบายความร้อนนะครับเพื่อ ใช้งานได้ยาวๆนะครับเปิดได้ทั้งวันเพราะว่ามันระบายได้ดีนะฮะไว้ก็จะขาดยากขึ้นนะครับถ้าไม่มีรูระบายความร้อนนะครับไว้ก็จะร้อนนะฮะร้อนเกินแล้วก็ไหม้นะครับทำให้เสียหายต่อดอกลำโพงเราได้นะครับอันนี้ถือว่าทำมาดีมากสำหรับโยกก็เป็นแบบเหล็กนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะตัวยึดแม่เหล็กนะแล้วก็มาดู spider นะครับ spider นะครับจะเป็น O-ring พลาสติกยึดน็อตนะครับนะ spider 2ชั้นยก นะครับยกสูงประมาณ5มิลนะครับนะสะพานไฟก็ใหญ่ใช้ได้นะครับนะสำหรับดอก18นิ้วได้เลยนะครับ นะ ความสูงของดอกนะครับหรือความลึกนะครับอยู่ที่19เซนนะครับใครจะไปใส่ตู้ก็วัดระยะก่อนนะครับว่าตู้ของเราลึกพอใส่แม่เหล็กขนาด2ก้อนนี้ได้ไหมนะครับนะบางรุ่นนะครับบาง สูตรนะครับจะใช้ใส่แค่แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับสำหรับ ไซส์15นิ้วนะครับ ตัวกระดาษและ surround นะครับ surround จะเป็นแบบนูน2ลอนนะครับเป็นคลื่นนะครับและเป็นคลื่น สีดำเงานะครับแล้วมีหมวกฝาครอบนะครับมีโลโก้ของ PR Audio นะครับสกรีนอยู่นะครับ นะ spider ลองกดดูนะครับ นุ่มๆลอยๆนะครับสำหรับการใช้งานก็สามารถใส่ได้ทั้งตู้ปิดและตู้เปิดนะครับราคาดอกละ 2,650 บาทเท่านั้นที่ร้าน AT นะครับท่านใดอยากได้ดอกลำโพงขนาด15นิ้ววัตต์สูงนะครับแนะนำตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาราคาเท่ากันกับตัวแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับนะถือว่าเป็นราคาโปรอยู่ใครอยากได้นะครับนะ ส่วน impedance นะครับที่8โอห์มนะครับนะ 1,500 วัตต์นะครับนะใครอยากได้นะครับมาทดสอบสินค้าได้ที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ